มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ เออโอ้ ทำเล่นแรงทุกวันเลยดาวเนี่ย ถ้าตัวโตกว่านี้นี่มีปิ้วอ่ะ อุ้ย ขาลังขาลังไม่ ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนี่ ไม่เอาไม่ไป เอามือไปกินเอามือไปกินนะเดี๋ยวชอบล่อให้เราเข้าไปใกล้ๆไอ้ดาวนะ แล้วก็กินมือเราเล่นแล้วก็แล้วก็มือ มาดิครับ ว้าว เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วโอ้โห หูดาว นี่ เป็นกุศโลบายใช่ไหม นะครับก็ ผมเล่นได้นะครับก็คือผมมีความเคยชินกับเจ้าของช้างแล้วก็ลูกช้างของแกนะฮะแต่ว่าถ้าไปเจอช้างที่อื่นนะ ขอแนะนำว่าอย่าเล่นนะครับ อันตรายนะฮะ ทั้ง เอา เฮ้ย มาดิ เอาดาว ดาว มาดิ ดาว ครับ สงสัย อิ่มแล้วฮะไป ต้องระวังเลยนะพูดไปเดี๋ยววิ่งมาก็คือสงสัยไปอิ่มแล้ว เอาอ้อยมาตีอะไรนี่เฮ้ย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  จะคาบดาบมาฆ่ากันแล้วเหรอ โอ้นี่ก็คือ ไปกินแต่เปลือกมันนะไปกินกัดกินแล้วก็หักนะกำลังแบบเรียนรู้การหักอยู่ดาว เอ้ยยา ไอ้คิดดื้อ สวัสดี FC หน่อยเร็ว สวัสดี FC หน่อย ครับดาวคือไม่สนใจแล้วดาวอะเร็วดาวเร็ว สวัสดี FC หน่อยโอ้ยอะไรแทงปาก ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ดาวมงคลด้วยนะครับ สวัสดีครับ